เจ้าแรกในไทย ฟินน์จัง ขนมโปรตีนถั่วลิงสงและไข่ขาว ตีตลาดคนรักสุขภาพ ชูจุดเด่น เฮลตี้แต่อร่อย จุดเริ่มต้นในการสร้างแบรนด์เกิดจากการพบปัญหาการเกิดโรคหัวใจในผู้ป่วยจำนวนมาก เนื่องจากไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตและการบริโภคอาหารที่ไม่ดีนะทำให้ทางแบรนด์มีความต้องการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ และยังให้ความอร่อยไปในตัว จึงเกิดเป็นแบรนด์ฟินน์จัง ขนมโปรตีนถั่วลิสงอบไข่ขาวชนิดแท่งขึ้นมา เพื่อเป็นขนมทางเลือกให้กับคนรักสุขภาพ และต้องการเสริมสร้างสารอาหารที่จำเป็นและสำคัญต่อร่างกายอย่างโปรตีน ให้กับกลุ่มคนที่กำลังมองหาความอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วย วัตถุดิบทั้งสองชนิดเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายในประเทศไทย ซึ่งถั่วลิสงมีโปรตีนค่อนข้างมาก ส่วนไข่ขาวทุกคนคงทราบดีว่าเป็นราชาแห่งโปรตีน เวลาป่วยแพทย์มักจะแนะนำให้รับประทานไข่ขาวเพิ่มโปรตีนเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งถ้าหากกินเพียงไข่ขาวเปล่าเป็นเวลานานก็อาจจะทำให้เกิดการเบื่อ ทำให้ทางแบรนด์นำเอาปัญหาเหล่านี้มาวิจัยและพัฒนาเป็นขนมโปรตีนที่ทำจากถั่วลิสงและไข่ขาวขึ้นมานั่นเอง ซึ่งไม่จำเป็นต้องกินเฉพาะผู้ป่วย คนทั่วไปก็สามารถกินได้ตามปกติ ปัจจุบันเริ่มสร้างแบรนด์มาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ส่วนจุดเด่นทางแบรนด์จะเน้นนำเสนอการนำเอาไข่ขาวและถั่วลิสงมาผสมกันแล้วเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำเอาวัตถุดิบทั้งสองอย่างมารวมกัน ทางแบรนด์จะเน้นการตลาดออนไลน์และนำสินค้าออกตามงานต่างๆ เพื่อให้สินค้าได้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น ทางแบรนด์ได้มีการตั้งเป้ากลุ่มลูกค้าในกลุ่มของคนเมืองดำเนินชีวิตอยู่กับความเร่งรีบมีเวลาใส่ใจตัวเองค่อนข้างน้อย โดยมีอายุเฉลี่ยตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป โดยเฉพาะผู้หญิง ซึ่งทางแบรนด์พยายามออกแบบรสชาติออกมาให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากที่สุด ปัจจุบันมีวางขายที่วิลล่ามาร์เก็ต เลมอนฟาร์ม กูเม่มาร์เก็ต และร้านโจรสลัด